ผมอยากให้พี่น้องดูคลิปนี้ดีๆนะครับนะอยู่ในแพลตฟอร์ม X นั่นเองนะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับพี่น้องลองสังเกตดูนะ คนโพสต์เนี่ยนะครับเอามาจาก TikTok ด้วย และพี่น้องดูคลิปนี้นะครับเป็นคลิปเดียวกันกับเมื่อกี้นี้เลยนะมีช่อง YouTube หนึ่งเนี่ยเอามาลงเป็นของตัวเองนะครับและที่สำคัญคือพี่น้องดูนะครับสามารถเปิดสร้างรายได้ผ่านด้วยนะครับเพราะว่าปักตะกร้าได้ด้วย เอาคลิปคนอื่นมาใช้ไม่ผิดกฎแถมมีรายได้ YouTube ด้วยเขาทำยังไงล่ะครับ
เนื้อหาในคลิปนี้นะครับก็ได้มาจากข้อมูลความรู้แล้วก็ประสบการณ์ของผมนะครับพี่น้องท่านไหนเนี่ยดูแล้วนะก็ลองศึกษาแล้วเอาไปปรับใช้ดูได้เลยนะท่านไหนเห็นแตกต่างอย่างไรก็พิมพ์เล่าสู่กันฟังในคอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันนะครับผม นะก่อนอื่นเลยครับก็คือเรื่องของเจ้าตัวลิขสิทธิ์ ในคลิปใน YouTube นะ อันนี้นะครับผมก็เป็นข้อมูลจากทางเว็บไซต์ของทาง Google เลย นะครับก็คือเขาจะพูดถึงว่าการใช้ลิขสิทธิ์เนี่ยมันเป็นอย่างไรเหรอ นะซึ่งเขาเขียนอยู่ข้อหนึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับผมเขาพูดว่าเนี่ย เรานะครับถ้าพูดเป็นภาษาไทยแบบง่ายๆนะชาวบ้านเลยก็คือ เราเนี่ยสามารถเอาคลิปนะครับของคนอื่นเนี่ยมาใช้ได้โดยไม่จำเป็นต้องได้รับอนุญาตจากผู้ถือครองสิทธิ์ ก็หมายความว่าโดยไม่จำเป็นจะต้องขออนุญาตจากเจ้าของคลิปนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้พี่น้องหลายคนฟังแล้วก็เกิดอาการดีใจผมก็ดีใจเช่นเดียวกันนะเพราะว่าเฮ้ยดีสิไม่ต้องทำคลิปเองเอาคลิปชาวบ้านมาลงมันจะได้เหรอครับผมนะพี่น้องฟังต่อไปนะครับว่ามันเป็นอย่างไรเหรอ แต่ว่าเขาก็กำหนดหลักการมานะครับทั้งหมด4ข้อว่า ถ้าคุณจะเอาคลิปของชาวบ้านคนอื่นเนี่ยไปใช้เนี่ย มันจะต้องตรงหลักการทั้งหมด4ข้อนี้ซึ่งพี่น้องไม่ต้องไปตกกระจายไปนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะย่อยให้ฟังง่ายๆว่า4ข้อนี้คืออะไรครับผม นะสมมุตินะครับผม จะเปรียบคลิปต้นฉบับเป็นข้าวสารถังหนึ่งใหญ่ๆเลย นะข้อแรกก็คือเขาบอกว่า เราเนี่ยครับผมจะต้องเอาข้าวสารเนี่ยไปสร้างประเด็นใหม่ที่มันแตกต่างเช่น เราเอาไปทำเป็นข้าวผัด แบบนี้เนี่ยโอเคถือว่าคุณทำได้นั่นเอง นะครับอันนี้ก็คือข้อแรกนะเราไม่สามารถเอาคลิปของเราของคนอื่นตรงๆ แล้วเอาไปโพสต์ใช้ตรงๆเลยแบบนี้มันไม่ได้ต้องมีการสร้างประเด็นใหม่จากข้าวสารก็กลายเป็นข้าวผัดแบบนี้ผ่าน นะครับแล้วก็ต่อมาเป็นข้อที่2นะครับก็คือว่า ถ้าเราเอาข้อมูลเนี่ยแหละครับที่มันเป็นข้อเท็จจริงเช่น สถิตินะครับในปี 2567 เนี่ยประเทศไทยมีการปลูกข้าวทั้งหมด 74 ล้านไร่ อันนี้มันเป็นสถิติข้อเท็จจริงเนี่ยเราสามารถที่จะเอาข้อมูลในตัวนี้เนี่ยไปใช้ได้เลย โดยที่ไม่ได้ผิดกฎลิขสิทธิ์แต่อย่างไร อันนี้ก็คือข้อที่ 2 นั่นเอง นะต่อมาข้อที่ 3 นะครับผมก็คือ ข้าวสารเนี่ยที่เป็นต้นฉบับนะครับเป็นถุงใหญ่ๆเลย 5 กิโล นะเขาบอกว่าถ้าเราเอามาใช้นิดเดียวเนี่ยเช่นเอามาใช้แค่ถ้วยเดียว นะแบบนี้ใช้ได้ ถ้าเปรียบเป็นการบอกง่ายๆก็คือว่าสมมุติว่าคลิปยาว 15 นาทีต้นฉบับ แต่ถ้าเรามาใช้สัก 10 หรือกี่วินาทีอันนี้เขาก็ไม่ได้บอกตรงๆนะเขาบอกว่าใช้นิดเดียวมันจะไม่มีปัญหานั่นเองอันนี้ข้อที่ 3 นะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับผมก็คือว่า ถ้าเราเอา คลิปต้นฉบับมาแล้วหรือว่าเราเอาข้าวสารมาใช้แล้วเนี่ย คนที่เป็นเจ้าของคลิปหรือว่าชาวนานั่นแหละคนนั้น เขาเนี่ยเกิดผลเสียอะไรหรือเปล่า ถ้าไม่เกิดผลเสียอะไรมันก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างไรนั่นเองนะครับผมเห็นไหมครับอันนี้ก็คือ4ข้อนะที่เขาเนี่ยระบุมาว่าเราจะสามารถเอาคลิปของชาวบ้านคนอื่นเนี่ยไปใช้ได้หรือเปล่า ซึ่งตรงนี้ผมจะเปรียบเทียบให้พี่น้องเห็นภาพแบบชัดๆเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นคลิปที่ผมเปิดให้ดูตอนเริ่มต้น นะเป็นคลิปที่ ถ่ายจากประเทศจีนที่เขามีสถานที่ท่องเที่ยวนั่นเอง นะประเด็นแรกก็คือว่าสร้างประเด็นใหม่ที่แตกต่าง หลายคนที่ทำอยู่นะตอนนี้ที่ผมเห็นก็คือเขาก็เอาคลิปนั้น เอามาพากย์เสียงใหม่ให้มันดูสนุก นะครับให้แล้วก็มีการตัดต่อด้วยแล้วมันก็เกิดความแตกต่างซึ่งตรงนี้เนี่ยผมดูแล้ว มันก็ใช้ได้นะเพราะฉะนั้นข้อแรกผ่านนะครับผมพากย์เสียงใหม่พร้อมทั้งตัดต่อ ข้อที่2นะครับผมในส่วนของข้อเท็จจริง อันนี้มันก็เป็นเรื่องจริงเพราะว่าอันนี้มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของที่จีนจริงๆเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ผ่านเช่นเดียวกัน นะต่อมาข้อที่3ครับเอามาใช้นิดเดียว คือ ที่ผมเห็นส่วนใหญ่นะครับก็คือเนี่ยสถานที่ท่องเที่ยวอันนี้เนี่ยที่มันเป็นบันไดนะ มีคนจีนหลายคนเนี่ย เอาลงอยู่ใน TikTok ของจีนหรือว่าโตอินนั่นเองนะครับแล้วก็หลายคนก็ใช้วิธีการก็คือว่า เอาของแต่ละคนมาสมมตินะครับว่ามีคนถ่ายคลิปที่เที่ยวนี้เนี่ย สัก50คน นะคนหนึ่งเขาลงไปบางคนอาจจะลง2นาที3นาที เราก็เอาคนนี้มา10วิคนนี้มา5วิคนนี้มา7วิแล้วก็มายำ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 รวมกัน นะครับก็กลายเป็นเข้าหลักเกณฑ์นี้ก็คือว่าเอามาใช้นิดเดียวเองบ่เป็นหยังดอก นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามองมุมนี้มันก็ผ่านเหมือนกันนะพี่น้องใช่ไหม แล้วก็ต่อมาครับผมเกิดผลเสียอะไรกับเจ้าของคลิปหรือเปล่านะอันนี้เนี่ยก็คือเจ้าของคลิปเนี่ยเขาเต็มใจเอามาลงในโลกของออนไลน์ นะครับแล้วก็เราโพสต์ลงไปแล้วเนี่ยเจ้าของคลิปก็ไม่ได้มีผลเสียหายอะไรซึ่งมันก็ผ่านทั้งหมดมองในมุมนี้นะครับก็เลยทำให้คลิปที่ผมเปิดให้ดูตอนเริ่มต้นนั่นแหละครับผมที่ลงในช่อง YouTube ช่องหนึ่ง นะครับเขาก็สามารถที่จะ มีรายได้ ทั้งในเรื่องของค่าโฆษณาแล้วก็ปักตะกร้าสินค้าได้นั่นเองนะครับนะซึ่งถ้าพี่น้องฟังถึงตรงนี้แล้วนะครับผมใจเย็นๆนะครับอย่าเพิ่งปิดคลิปทิ้งไปเพราะว่ามันมีอะไรอีกเยอะนะครับผมที่พี่น้องเนี่ยจะต้องใช้การตัดสินใจนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าปิดคลิปทิ้งไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวช่องของเราคลิปของเราปลิวเมื่อไหร่แล้วเนี่ยจะโทษผมไม่ได้นะพี่น้องนะอ้าวต่อมานะครับผม แล้วก็มีข้อมูลสนับสนุนนะครับผมอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ท่านหนึ่งนะ ที่ได้มาคุยกับผมในไลน์ นะว่าพี่ท่านนี้เนี่ยผมก็ถามตรงๆเลยนะว่าพี่เนี่ยไปเอาคลิปของชาวบ้านมาเนี่ยมาลงแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่เพลงนะก็คือหลักการคล้ายๆแบบเมื่อกี้นี้นั่นแหละเป็นคลิปชาวบ้าน นะครับมันสามารถเปิดสร้างรายได้ได้ไหมครับ พี่เขาก็บอกเลยนะครับบอกว่าสามารถเปิดสร้างรายได้ได้ นะเสร็จแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขาโดนแจ้งเรื่องข้อหาเนื้อหาซ้ำเนื้อหานำกลับมาใช้ใหม่ แต่ว่าเขาก็อุทธรณ์นะครับทำคลิปเล่าให้ฟังว่าเขามีวิธีการตัดตรงตัดต่ออะไรอย่างไร แล้วก็ผ่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็ยังมีรายได้อยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆท่านนะครับผมฟังแบบนี้ปุ๊บก็หวานเจี๊ยบเหมือนน้าแมวบอกเลยล่ะทีนี้เนี่ยใช่ไหม แต่ใจเย็นๆนะครับผมเพราะว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ นะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะแต่ก่อนจะไปฟังอะไรบางอย่างฟังอย่างนี้ก่อนก็คือโฆษณานั่นเอง นะท่านไหนครับผมที่เป็นมือใหม่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นทำช่องอะไรดี หรือว่าทำแล้วช่องไม่เติบโตไม่มีรายได้อย่างไร นะผมมีอีบุ๊กที่เริ่มต้นตั้งแต่เปิดช่องจนกระทั่งการเพิ่มยอดวิวและคนติดตามนะพี่น้องท่านไหนที่ไม่อยากจะเสียเวลาลองผิดลองถูกด้วยตัวเองอย่างไรก็ทักมาคุยกันได้นะครับที่ไลน์ที่ชื่อว่า @เสก youtube ได้เลยนะครับ นะ จากพี่ท่านนั้นเนี่ยให้ข้อมูลมาแล้วผมก็เลยไปหาข้อมูลต่อนะครับนะว่า กฎไอ้เรื่องของการเอาคลิปคนอื่นมาใช้เนี่ยในทางเมืองนอกนะครับพี่น้องเขาเรียกว่า fair use นั่นเอง นะว่า fair use เนี่ยมีคลิปไหนบ้างที่พูดถึงประเด็นนี้ และผมก็ไปเจอคลิปนี้นะครับผมซึ่งเป็นคลิปทางการจากช่อง YouTube เลยตรงๆนะครับ นะมีคนดูประมาณเกือบ 2 ล้านคน แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ในคลิปเนี่ยประมาณ 5,058 คอมเมนต์นั่นเอง นะซึ่งผมก็ได้ทำการวิเคราะห์คอมเมนต์นะครับผมทุกคอมเมนต์เลย นะแต่ต้องบอกก่อนนะครับไม่ใช่ว่าผมมานั่งดูหมดเลยนะผมให้ ChatGPT ช่วยวิเคราะห์นะ เพราะถ้าดูครบทั้งหมดด้วยตัวเองเนี่ยเผลอๆเดือนนึงยังไม่ได้คลิปนี้เลยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับผมมันคืออะไรเหรอนี่อันนี้แหละน่าสนใจมากๆนะครับ ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับใน 5,058 คอมเมนต์เนี่ย พี่น้องดูดีๆนะ มี 127 คอมเมนต์นะครับผมก็คือประมาณ 3% ที่บอกว่า เอาคลิปชาวบ้านมาลงแล้วเนี่ยก็คิดว่าจะอ้างหลัก Fair Use แบบที่ผมเล่าให้ฟัง แต่โดนเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับผมแจ้งลบคลิปนะหรือว่าถูกบล็อกเสียง ไปแล้วทั้งหมด 127 คอมเมนต์ แล้วก็มีอีกนะครับทั้งหมด 399 คอมเมนต์หรือประมาณ 8% เรียกได้ว่าโดนหนักกว่านั้นนะโดนแจ้งเขาเรียกว่าอะไรนะโดนแจ้ง strike หรือโดนแจ้งทำโทษเลยซึ่งถ้าเราโดนแจ้ง strike 4 ครั้งนะครับผม เรียกได้ว่า ช่องของเราก็จะปลิวหรือตุยนั่นเองนะครับผมตรงนี้นะโดนไปถึง 8% นะเสร็จแล้วนะครับผมก็มีอีก 57 คอมเมนต์เนี่ย คิดเป็นประมาณแค่ 1% นะ โดนแจ้งว่าไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้เช่นอาจจะโดนคล้ายๆกับพี่ท่านนั้น ก็คือเนื้อหาซ้ำเนื้อหานำกลับมาใช้ใหม่หรือเปล่า สรุปนะครับผมจากคอมเมนต์ทั้งหมดแล้วเนี่ย มีอยู่ 11% ที่บอกว่าเอาคลิปชาวบ้านมาลงแล้วนะครับจะอ้างหลัก Fair Use ทั้งหลายแหละที่ผมพูดมา มีปัญหาอยู่ 11% หรือ 532 คอมเมนต์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมตรงนี้เนี่ย มันก็เป็น หน้าที่ของพี่น้องแล้วล่ะนะครับว่าพี่น้องจะตัดสินใจ จะทำแบบไหน นะซึ่งณตอนนี้ผมว่าพี่น้องก็มี2ทางเลือกนะว่าจะทำแบบไหน แบบแรกนะครับผม รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยถ้าอยากได้ของที่อยู่สูง ท่านไหนเป็นคนชอบเสี่ยงเหมือนพี่แดกบิ๊กแอสนั่นเองนะครับก็คือเอ้ย 11% หวานเจี๊ยบ นะมันยังมีช่องว่างอยู่อีก 89% ที่ไม่โดนเล่นเราก็จะจัดเรื่อง Fair Use ก็คือเอาคลิปชาวบ้านมาลงเลย ท่านไหนเลือกแนวทางนี้ฝากรบกวนกดหนึ่งนิดนึงนะครับผมอยากจะดูผลว่าเอ๊ะพี่น้องสนใจ ในแนวทางไหนนะ ต่อมาครับผม ถ้าใครจะเลือกอีกแนวทางหนึ่งนะครับผมก็คือหากเหนื่อยนัก ขอจงหยุดพักเสียก่อน อย่าใจร้อนรีบไปเดี๋ยวไม่เข้าทีเอ้ยเพียงนิดนึงนะ ถ้าใคร ไม่อยากเป็นพี่แดกบิ๊กแอสอยากจะเป็นพี่เสกโลโซ นะครับก็คือใครมีรอยยิ้มนักสู้ที่บอกว่าอย่าใจร้อนนะใจเย็นๆเดี๋ยวมันไม่เข้าทีนะครับผมเอ้ยอันนี้พิมพ์ผิดนะ รบกวนพี่น้องกด2ในคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับผมขอโทษทีนะอันนี้พิมพ์ผิดนะครับนะท่านไหนเน้นเรื่องความปลอดภัย นะอย่าไปใจร้อนเพราะว่าเดี๋ยวช่องตุยขึ้นมาแล้วเนี่ยงานเข้าแล้วทีนี้เนี่ยนะครับเลือกแนวทางพิเศษก็รบกวนกด2นิดหนึ่งนะครับผมพี่น้องนะ สรุปแล้วนะครับผมท่านไหนอยากจะเลือกอย่างไรก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละท่านเลย นะครับนะแล้วก็อย่าลืมพิมพ์บอกในคอมเมนต์ด้วยนะครับแล้วก็ท่านไหนครับผมอยากจะเลือกแนวทางนี้นะก็จัดเลยครับผมทักไปได้ที่ไลน์ที่ชื่อว่าแอดแกลนมาล้วงเลยนะแนวทางนี้เนี่ยรับรองว่าไม่มีความเสี่ยงอร่อยแถมสุขภาพดีด้วยเพราะว่าซาลาเปา plant-based ไม่มีเนื้อสัตว์เลยนะเหมาะกับการซื้อไปฝากญาติผู้ใหญ่นะเพราะว่ามีแต่ธัญพืชกับธรรมชาติล้วนๆนะเช่นไส้ถั่วลูกไก่เม็ดบัวเห็ดแอลมอนด์ช็อกโกแลตฟักทองญี่ปุ่น นะครับเรียกได้ว่าสายเจวีแกนมังสวิรัติกินได้ทั้งหมดเลยนะครับพี่น้องก็ทักไปคุยกับพี่สาวผมได้เลยนะซาลาเปา plant-based คุณล้วงควงตะหลิวอันนี้ไม่เสี่ยงแน่นอนนะครับนะแล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือ แรกๆเนี่ยมันก็ยากแหละ นะทุกอย่างเนี่ยมันไม่เคยมีอะไรง่ายหรอกครับพี่น้องเพราะว่าเราไม่เคยทำมันเราไม่คุ้นชินมันเราไม่มีประสบการณ์แต่เชื่อผมเถอะนะครับว่าเราทำไปบ่อยเราทำไปบ่อยๆ เราก็จะทำได้เองนะครับท่านไหนที่ยังไม่ผ่านกฎอย่างไรผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านด้วยนะครับเพราะว่าเราก็จะสู้ไปด้วยกันแล้วก็จะมี รายได้ไปด้วยกันแน่นอนครับขอบคุณมากครับ ลงมือเฮ็ด